โอ้
หมดเลย ไปสี่ดอกเลย จะออกจากว่าไหนพี่น้อง หมดกับพ่อหมด
อุ้ย
กำลังสุกจัดเลย
ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพอกันคือเก่าเนาะจ้าในป่าในเขาในดงในโคกเนี่ยแหละพี่น้อง พาพี่น้องรอหาเก็บเห็ดกระด้างเห็ดคอนเห็ดบดเห็ดล่มแล้วแต่พื้นที่สิเอิ้นเนาะจ้า
รอบสอง
แต่ว่ายายวาดเอิ้นเห็ดบดเห็ดกระด้างเห็ดคอนเนาะจ้าเนาะ ไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้องนึงหันเขาก็ได้มาแน่แล้วล่ะ พอเบาเขียดเพิ่นยืนถ่าย
ครับรอบสองพี่น้องรอบสอง
<laughs> พวกติ โอ้ มันให้โซ่ละ
กำลังงาม
กำลังแกงแสบเลยมัน ยังได้มาหนึ่งหันเห็ดซุปเนาะ
นี่
ข้างล่างนี่เท่า
ใช่ละ
นี่ละ
ไม่เห็น
นั่นละ
โอ้ โหหลายดอกก็จะนะเกี่ยว <laughs> ลีอยู่ใต้เลยไม่เห็น เนี่ย
ไต่คอนไต่คอน
พี่น้องมันอยู่ใต้ขอนจ้ะ
ไต่คอน ไต่คอนแต่ว่าเข้าไปบ่ได้ นี่นี่อีกดอกนึง
ไม่เห็นสองดอก อ่อนๆเลยป่ะ มันออกรีอยู่เลยพี่น้อง นี่ สามสี่หาตุ่มเนี่ย
ดอกนี้กำลังออก
ตัวหน่อยนี่
กำลังเป็นจี มึงเนาะ
คอนแบบนี้
โอ้พอได้เก็บอยู่ มันผุ
คอนแบบไงพี่น้องเอ้ยออกน้อยนึง
มันผุเบิดแล้ว
แต่อ่อนนี่ดี
พี่ดอกบักแง่ ดอกบักแง่เด้อ
เฮ้ย
พี่
โอ้ ก็จะบอกเรียกว่าผูกอะไรเนาะ
โอ้ยดีกว่าอยู่ คอนนี่จักสิออกบออกเด้อพี่น้อง คอนเคยออกหลายๆ คือมันมีซีดีอยู่แต่ละ คือว่ามีจักดอก มันไกลๆด้วย
เปียกนี่พอแล้ว
มันเปียกโพดโอ้ผมเห็นอยู่ดอกนึง พุ่น
ไม่เห็นเลย
ไกลๆกัน ดู โอ้มีอยู่ มีอยู่เถ่ามีอยู่ ไปเอาดอกนั้นก่อน
เฮ้ย เอาดอกนี้ก่อน
โธ่
เอาดอกนี้ก่อนบอก
แม่นเอาดอกนั้นก่อน
โอ้อันหน่อยมันน่ะ
แม่น โอ้ยคันเจ้าใหญ่นี่ก็สิไข่เก็บไม่เท่าบ่เอาบ่
เอาอยู่บ่ เอาแต่ว่ามันหน่อยเนาะ
เล่มจักหน่อย จักหน่อยนี่ละ อ๋อ นี่เป็นคอนให้ในของเฮาตั้งแต่กี้เลยพี่น้อง ออกเต็มคอนนะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มันเปียกโพด
เปียกโพด
มึงเนี่ย ก็ออกอยู่แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
อืม
กำลังแตกกับนั่น
กำลังเปียกพี่น้อง
ถ้าออกเต็มคอนนี่ก็โอ้โหล่ะพี่น้อง
เนาะ สามถุงบ่พอใส่พี่น้อง
เนาะปีนั้นหาบเอา อืมเห็นบ่จ้ะตุ่มๆน้อยๆน้อยๆน้อยๆมาตั้งไกลพี่น้องคอนนี่ออกบ่ดก
บ่ดก
เจ้าเฒ่าดอกนึง ฟ้ามันก็หยุดพุ่นพี่น้อง
นี่พี่น้อง จองไว้เอาญาติล่ม
โอ้ ผู้เก็บก็ไว้ของเฮาอีก พุ่นละบัดนี้เล่นลุมพุ่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องเบิ่งผู้สิลงไปเก็บบัดนี้ มันก็บ่แม่นของง่ายดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> กว่าสิได้แต่ละดอก
ของเสีย
เชี่ยหลายๆโอ้โอ้ พอว่าเขียนไปลงไปผู้เดียว บ่ดกขั้นดกนี่สิไข่อยู่ ว่าให้ตายพอดีแล้วครับ จักดอกละเถอะ
นี่ดอก โอ้มันดีอยู่นี่กันนี่ แต่ไม่ทมนี่นี่หอนันอ่อน อ่อนเกิดอยู่ต่ำๆป่ะ
อืม ทั้งซุปทั้งแกง
เออที่สุดก็แก่
มันทั้งสองอย่างแหละ
อืมพอดีพอดีเนาะ
กำลังเสียบเลยครับ
เงินทำนี่ แกงแซ่บไปเลย
โอ้โห ว่าอีเนี่ยเอ้ยขาใหญ่นี่เฮ็ดจังได เราบ่ใหญ่ พอเอ้ย ว้า เป็นจังไดจ้ะพ่อ เอ้ย มาโพดมาโพแท้ จะฝากมาเอาก้อนข่อยเด้อ <laughs> มื้อคืนข่อยสิมาเอาโปกไว้ก่อนเด้อ ข่อยไม้ไว้แล้วย่อของข่อยเด้อ
อืม
ปาดมุมกับติ
พออีกแล้ว
มาอีกแล้วควันนี่
มึงโอ้กำลังแกงเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อนแกงได้ โอ้ ซ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำบ่เต็มขวัญเนาะ
บ่เต็มว่าถ้าได้เก็บทุกขอนเนาะก็ลองมึงเถอะนะ มันบ่ออกทุกขอนเนาะ เสียกำลังแตกกันเลย
อืม
นี่จังได
นี่แห้งแล้วพี่น้องแห้งแล้วแห้งแล้วเอาออกซะ ขันโป่งไหม
ดอกนี้ดิ สุดได้เลยเนี่ย ฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เลยบ่ได้ ถ่ายทำอีกเลย มาฮอดบ้านแล้วจ้ะนี่ เห็ดเท่าที่ได้ที่มันแล้วจ้ะนี่ นี่พี่น้องเอ้ยอ่อนๆงามๆทั้งอ่อนทั้งซุปเหรอวะนี่
เนี่ย
เห็ดซุปก็มีเห็ดอ่อนก็มีเนาะจ้ะนะ
แกงกันหลาย
มันบ่ได้เอากระตาไปใส่มันก็เลยห่อนเอาเนี่ย ว่าจ้ะพี่น้อง ก็ยังหมานอยู่ดอกเนาะจ้า คลิปนี้ก็ได้ ถึงได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้ ติดตามไม่ติดตามเก่าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ